ก็ต้องบอกก่อนว่า Alisa เนี่ยก็จริงๆแล้วเขาทำได้หลายอย่างครับ ก็คือไม่ได้ทำได้แค่เรื่องรูปเรื่องเดียวนะครับ ก็จะมีเรื่อง text generation ก็คือเหมือนสามารถ gen ข้อความได้ทำเหมือนคอนเทนต์ต่างๆ สร้างคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะเหมาะสำหรับคนไทย เพราะว่าเขาใช้ Data ที่เป็นฐานข้อมูลนะครับเขามีการ train เพิ่มนะครับไปเป็น latest data นะครับก็คือถึงปี 2023 เลยก็คือถึงปีปัจจุบันเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นๆอีก อย่างเช่นว่าเราสามารถคุยต่อจากคำถามที่เคยคุยได้ อันนี้เขาเรียกว่า session memory นะครับ
อืม
หรือว่ามีฟีเจอร์ที่เป็นแบบเหมือน concurrent ก็คือว่าสั่งคำสั่งได้ 4คำสั่งเลยรวดเดียวไม่ต้องรอนะครับเหมือนแชทบอทบางตัวอย่างเช่น
อืม
ChatGPT อย่างเงี้ยอาจจะต้องรอก่อน อาจจะต้องรอทำหนึ่งคำสั่งให้เสร็จก่อนเนาะให้ได้ output จนสิ้นสุดก่อน
อืม
แล้วถึงจะสั่งอีกคำสั่งหนึ่งได้ แต่ถ้า Alisa นี่ไม่ต้องรอนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นตัวที่วันนี้เราพูดถึงกันเนาะก็คือเรื่อง image generation นะครับก็ทาง Alisa ก็ทำได้ แล้วก็มีฟีเจอร์ที่ค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันเดี๋ยวยังไงวันนี้จะพูดถึงนะครับ
ครับ
แล้วก็มี Auto GPT Auto GPT กับ Honor Mode ก็คือการที่เหมือน gen ทีมผู้ช่วยอัจฉริยะเพื่อแก้ไขโจทย์ปัญหาบางอย่างนะครับปกติแล้วเขาก็จะ
ครับ
gen role play ออกมา 13 role play เพื่อจะแก้ไขปัญหาที่เราต้องการ เราสามารถใส่ปัญหาได้เลยว่าเราจะอยากจะวัตถุประสงค์อะไรก็ตามใส่ไปได้เลย
ครับ
แล้วเขาจะแก้ปัญหานั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็มีฟีเจอร์อย่างเช่น Super Alisa ก็คือเป็นเหมือน GPT-4 นะครับ แต่ว่าอยู่ในบน Alisa นะครับ
อืม
แล้วก็มีแชทไฟล์ก็คือเราสามารถคุยกับไฟล์ได้เลยนะครับ โยน PDF ไปโยน URL เข้าไปได้เลยนะครับ ทีนี้วันนี้ส่วนสำคัญที่เราจะพูดถึงนะก็คือเป็นส่วนที่เป็นทำ image generation ใช่ไหมครับ
ครับผม
ข้อดีของ Alisa นะครับก็แน่นอนข้อแรกเลยก็คือเขาใช้ภาษาไทยได้ครับ ก็คือ
อืม
/img นะแล้วใส่ภาษาไทยไปได้เลย แล้วก็จุดเด่นนะครับที่ทีมพัฒนาบอกก็คือว่าเขาอ่ะให้ใส่
อืม
prompt สั้น ๆ ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องใส่
อืม
prompt ยาวๆ เพราะว่าต้องบอกก่อนนะ ถ้าเป็น Midjourney หรือไม่ Stable Diffusion เนี่ยต้องใส่ prompt ที่ค่อนข้างยาวและละเอียดเยอะพอสมควรถึงจะสร้างรูปที่มันสวยๆได้
ครับ
แต่ของ Alisa เนี่ยก็คือใส่สั้นๆ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาจะ gen เขาจะไปทำผ่านข้างล่างเนาะให้มันมีรูปที่สวยขึ้นอะไรเงี้ยได้
ครับ ครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วเขาจะ
ครับ
gen ออกมา4แบบ หรือว่าบอกเป็นเหมือน4สไตล์อะไรเงี้ยนะครับที่ไม่เหมือนกันนะครับก็อย่างเช่นผมบอกว่าแมวอ้วนบนชายหาดมันก็
อืม ครับ
gen ออกมา4รูปอย่างนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีแบบหลาย ๆ อันเนาะอย่างเช่นมี save รูปได้นะครับ upscale ได้ก็คือทำให้ภาพความละเอียดสูงเนาะ เป็นเวกเตอร์ได้ก็คือเป็นภาพที่เป็น .svg นะครับ
อืม
แล้วก็มีทำ variant ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดแต่ละอันเร็วๆเนาะก็คือสมมติว่า upscale นะครับปกติแล้วภาพมันจะออกมา1024คูณ1024ครับถ้าเราเซฟปกติเนาะ
อืม
แต่ถ้าเรา upscale อ่ะมันจะขึ้นประมาณ3เกือบ3เท่า4เท่า ก็จะเป็น 3,200คูณ3,200ซึ่งสังเกตนะภาพจะคมขึ้นครับ มันอาจจะถ้าเราดูอันนี้อาจจะมองไม่เห็นนะแต่ผมดูใกล้ๆเนี่ยผมเห็นว่า
อืม
ถ้าเป็น3,200เนี่ยมันรายละเอียดมันจะมากกว่า
อืม
นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็ตัวไฮไลท์อันหนึ่งครับเขาเรียกว่า save เป็น SVG ครับหรือว่าเป็นเวกเตอร์คือคนที่ทำงานด้านกราฟิกจะรู้อยู่แล้วว่า
อืม
ถ้าเราได้ไฟล์เป็น SVG นะไอ้ SVG เนี่ยมันเป็นไฟล์รูปที่เกิดจากการสร้างโดยสมการคณิตศาสตร์นะครับสิ่งที่ข้อดีของมันก็คือว่ามันสามารถสเกลรูปให้ใหญ่ขึ้นเป็นแบบพันเท่าก็ได้ภาพมันไม่แตกครับ หรือย่อให้มันเล็กๆภาพก็ไม่แตก
ครับ
อันนี้คือข้อดีของ SVG นะเนี่ยครับเขาเรียก
ครับ อืม
SVG มันมาจาก scalable ก็คือ scale ได้ แล้วก็ vector graphic นะครับก็คือคนทำรูปจะรู้อยู่แล้วว่าต้องใช้ไฟล์ที่เป็น
ครับ
SVG อันนี้ก็จะเซฟออกมาได้นะครับ
อืมครับ
แล้วก็มี Variant variant ตัวนี้ก็เหมือน variant ของเหมือน vary ของตัวอะไรนะครับของ Midjourney เหมือนกันก็คือ
อืม
ได้รูปที่ถูกใจแล้วหนึ่งรูปอะแต่ว่าเอ้ยองค์ประกอบบางอย่างมันไม่ได้อยากให้เปลี่ยนเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆก็เราก็สามารถทำแบบนี้ได้เห็นไหมครับ
ครับ
หรือจะเป็น remove text กับ remove background นะครับเขาก็ทำได้ก็คือตอนนี้เราก็ไม่ต้องเหมือนมา remove text เนาะเนี่ยอย่างเงี้ยมัน
อืม ใช่
สินค้า gen มาแล้วมันมี รูปมีข้อความอยู่เนาะเราก็สามารถกดสั่ง
ครับ
remove text ได้เลยนะครับหรือว่าเรามีรูปของเรานี่แหละจริงๆรูปพวกนี้เราโยนเข้าไปได้เลยนะครับใน Alisa นะโยนรูปคือเราอัปโหลดรูปของเราเข้าไปได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเราก็สามารถ remove text ได้หรือไม่ก็ remove background ก็ได้เนี่ยครับเห็นไหมสังเกตว่าก็ค่อนข้างเนียนเหมือนกันนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับ
อือฮึ ครับ อืม
แล้วก็เราสามารถ gen รูปเป็นแนวนอนก็ได้นะครับหรือเป็นแนวตั้งก็ได้ในกรณีนี้เป็นแนวตั้งเห็นไหมครับก็ได้แนวนอนก็ได้หรือที่สะดวกมากๆนะครับพี่แก๊ปอันนี้ก็คือว่าเราอัปโหลดรูปเข้าไปใช่ไหมครับมันจะมีปุ่มซ้ายบนที่เราบอกว่าเอ้ย
อือฮึ ครับ
upload image ก็คือเขาจะเอารูปเราไปฝากในเน็ตให้เลย
ครับ
แล้วพอเราเอารูปไปฝากในเน็ตปั๊บเราสามารถทำ image to image ได้ครับก็คือถ้าเรามีโครงร่างรูปอย่างเงี้ยสมมติรูปเป็นตารางเป็นตารางอย่างนี้นะเหมือนคล้ายๆ storyboard เนาะ
ครับ
เราก็สามารถที่แบบว่าเอ้ยจากรูปเมื่อกี้บอกว่าให้สร้างเป็นทะเลและชายหาดสังเกตไหมครับมันก็ออกมาเป็นเหมือน
อืม
storyboard แต่ว่าเอ้ยมันมีเรื่องความเป็นทะเลกับ
ครับ
ความเป็น ชายหาดอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์หลักๆครับของ3ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราอาจจะ discuss กันนิดนึงว่าเอ๊ะแต่ละตัวนี่มันมีความเหมือนหรือความแตกต่างหรืออะไรกันยังไงครับ
อืม ครับ